สวัสดีค่ะ น้องหมิวเข็มจิราค่ะ
สวัสดีครับน้องฟอร์มชนิพัฒน์ครับ
สวัสดีครับ น้องซันวงศธรครับ
ค่ะ ก็สำหรับหมิวนะคะหมิวรับบทเป็นน้องเอ๋ยค่ะ
ครับผมก็เป็นลูกก๊อตครับ
character ผมครับรับบทเป็นยอดฮะ เป็นลูกผู้ใหญ่บ้านครับ
นิสัยใจคอเป็นไงคะ
นิสัยนี่ไม่ไม่เหมือนตัวจริงเลย เพราะเป็นเหมือนเป็นลูกที่เอาแต่ใจฮะ ก็คือแม่ตามใจ แต่พ่อนี่ไม่ค่อยตามใจ แต่ก็ส่งเสริมเราอะเป็นลูกผู้ชายที่เหมือนชูหน้าชูตาให้เขาฮะ แต่เขาไม่ได้เรื่องอะไรเลย
character นี่ตรงเป๊ะเลยนะคะ
ไม่ตรงนะมันมันขัดจริงๆเป็นคน
ขัดยังไงคะขัดยังไง ขัดยังไง
จริงๆเป็นคนที่ที่จะฟังฟังครอบครัว
เรียบร้อย ใช่ไหม
ฟังครอบครัวเยอะ
อืม
เนี่ยพูดไปเขาก็ไม่เชื่อ
งั้นเราไปต่อที่ฟอร์มดีกว่า
จริงจริงเพราะว่าในในในบทเนี่ย character ซันมองแล้วมันก็แบบมันขัดนะเพราะว่าแบบ
อืม
คือถ้าแบบน้องซันต้องการอะไรคือต้องได้ครับในบทถ้าเกิดไม่ได้คือต้องตบหน้าตัวเองต้องโมโหทำพังข้าวของเงี้ยของผมในในบทก็จะเป็นลูกลูกชายผู้ใหญ่บ้านเหมือนกันครับเป็นคนเรียบร้อยจะต่างกับน้องหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอ่าผมเนี่ยจะเป็นคนยอมน้องตลอดน้องต้องการอะไรแล้วก็พยายามทำให้
มีแบบ เวลาโมโหไม่พูดกับใครนะมีไหม
มีมีมี
ชอบอยู่คนเดียว
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นในบทก็จะประมาณนั้นแต่ว่าจะไม่จะไม่แสดงออกมาอะไรอย่างนี้เป็นคนเงียบๆนิ่งๆเลย
ของหนูนะคะ ก็จะเป็นแบบเหมือนเด็กแก่นๆนะคะ ก็
ตรงไหมของเราเนี่ยตรง
อืมตรงอันนี้ตรง
ไม่ตรงเลยค่ะ ปกติเป็นแบบคือฝืนมากเลยค่ะ
ตรงนะ
เล่นแล้วแบบ
เสียงเล็กเสียงน้อยเนี่ยนะ
ใช่ต้องแบบว่าเป็นแบบเสียงแบบสองเสียงอะค่ะ บางทีก็แบบเจอผู้ชายในอีกเสียงหนึ่งค่ะ แต่ถ้าคุยกับพี่ก็อีกเสียงนึง
ลองลองลองได้ไหมลองทำให้ดูได้ไหม
เฮ้ยอะไรอะคะพูดไม่ได้จริงๆเลยค่ะ
เออก็น่าจะรู้แล้ว
<laughs> ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เป็นน้องสาวของพี่เต้ยค่ะ พี่เต้ยรับบทเป็นพี่เอกค่ะ
อ่าเออ
เตยจักริน
ใช่ พี่ก็แบบส่งเรียนแต่ก็ไม่อยากเรียนนะคะ
ข้าว
ก็อยากเป็นสกอยมากกว่า
ฮะ
ไม่ตรงเลยค่ะ
อืม
จริงๆแบบ
ครับ
เครียดมากเลยคนเขียนบทเขียนแบบไม่ตรงบทละครที่หนูต้องการเลย
อืมเราก็ต้องทำให้ได้เนาะเราต้องทำให้ได้
ทำไม่ได้เลยค่ะจริงๆ
แต่เล่นดีด้วยเหมือนเลย
อ่า สำหรับซันเองต้องขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ที่ได้เห็นความสามารถแล้วก็โอกาสที่ทุกๆครั้งที่ผมเองจะเป็นคนที่ชอบขี้เล่นและชอบทะเลนอ่ะผมมีอะไรจังหวะไหนก็อยากจะเล่นเพราะผมคนที่ เครียดไม่ได้ฮะเป็นคนที่อยู่นิ่งไม่ค่อยได้ด้วยชอบให้คนเฮฮาและได้มีโอกาสได้มาเล่นซิทคอมก็ขอบคุณที่ได้ให้โอกาสผมครับแล้วก็ผมตั้งใจมากที่จะ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ทุกๆครั้งที่ผมได้แสดงขอบคุณพี่เท่งพี่โหน่งครับขอบคุณพี่ๆนักแสดงรุ่นพี่ที่เคยแสดงแล้วก็คอยแนะนำให้กับซันครับผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ฝากคนติดตามด้วยครับดีใจมากๆฮะที่ได้เล่นครับ
ค่ะสำหรับหมิวนะคะ ก็เหมือนน้องเลยค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณพี่ทีมงานทุกๆคนนะคะ ที่คอยสอนคอยบอกนะคะ เพราะว่าเราก็เหมือนเป็นมือใหม่ด้วย
มือใหม่
แล้วพี่ๆก็คอยสอนว่าเออเราต้องแบบศึกษาอีกเยอะค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่นะครับทุกๆฝ่ายเลยที่มอบโอกาสนี้ให้กับพวกเราเลยแล้วกันเนาะแล้วก็คอยสอนประสบการณ์ต่างๆเพราะว่าพวกเราเนี่ยอย่างที่หมิวบอกคือเราเป็นมือใหม่จริงๆเราเคยแต่ร้องเพลง entertain คนดูทุกๆคนให้มีความสุขแต่นี่เราต้องมา entertain ผ่านหน้าจอทีวีด้วยการเป็นบทบาทด้วยทำยังไงให้คนอินตามไปกับเราอย่างนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่น้องฟอร์มประทับใจมากๆครับจะทำให้เต็มที่ครับ
อ่า ใช่
ตอนแรกก็คือแบบเกรงมากเพราะเรายังไม่เคยรู้จักพี่เขามาก่อนนะคะแต่ว่าพี่เขาอัธยาศัยดีมากพยพยายามเหมือนแบบ
เออ
ละลายพฤติกรรมให้เราแบบเออเล่นกับเขาได้ง่ายค่ะไม่เกรงอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเล่นได้ง่ายส่งบทกันได้ง่ายค่ะ
ของซันนี่จะอยู่กับพี่มดพี่มดบ่อยฮะพี่มดบ่อยพี่เบิ้ลก็พักหลังๆนี่น่าจะบ่อยแล้วต้องต้องติดตาม
ผมว่าพี่ๆทั้งสองคนทั้งพี่โมด แล้วก็ทางพี่เบิ้ลน่ารักมากเพราะว่าส่วนตัวเองก็มีโอกาสได้เข้าฉากเพราะว่าต้องอยู่กับน้องซันตลอดด้วยแล้วเราก็เป็นเหมือนพี่น้องคู่กัดกันด้วย
ฮะ
แล้วเรามีการแบบต่อล้อต่อเถียงกันอย่างนี้แต่ว่าพี่
เรื่องจริงนี่เรากัดกันไหม
มีบ้างมีบ้าง
ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงโควิดจริงแต่ว่าเราก็ยังมีแบบ cover เพลงเนอะของ
นี่เหรอ
อ่า
ศิลปินทุกท่านนะคะ
ส่วนของซันเองกับพี่ฟอร์มนะครับก็ฝากรายการเพชรแต่เพชรซีซั่นที่สองนะครับบางทีอาจจะไม่มีเพลงใหม่แทบทุกคนเพราะว่าต้องทยอยทยอยกัน
ค่ะ ใช
ทยอยทีละ
ปล่อย
่
คน
แต่ยังไงเสียงเพลงที่ได้ฟังแน่นอนคือทางรายการเพชรแต่เพชรซีซั่นที่สองนะครับแล้วก็เรา
อืม
สองคนก็กำลังจะทำเพลงใหม่อีกเช่นกันฮะ
อืม
ไปอีกหนึ่งคน ยังไม่บอกดีกว่านะต้อง
เสื้อไพ่เสื้อไพ่
เซอร์ไพรส์นะครับต้องติดตามครับผมติดตามผมทั้งสองคนนะครับว่าจะมีใครมานะครับฝากที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะจ๊ะ
ติดตามครับ
ขายหลายอย่างมากสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็ช็อกโกแลตแล้วก็ชุดนอนค่ะก็ไลฟ์สดทุกอาทิตย์ค่ะแล้วแต่ว่าวันไหนหนูว่างก็จะมาไลฟ์สดค่ะแล้วก็ร้องเพลงไปด้วยค่ะ
ครับ อ๋อแต่
อ๋อติดต่อสั่งซื้อทาง Facebook น้องหมิวเข็มจิราได้เลยค่ะ
ครับผมก็ตอนนี้ขายน้ำพริกครับเป็นน้ำพริกของคุณแม่จริงๆก็ขายนานแล้วแล้วก็ช่วงนี้ก็ขายเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นเพราะช่วงโควิดเนี่ยครับก็ติดต่อได้ทางน้องฟอร์มชนิพัฒน์ภาษาไทยใน Facebook ได้เลยครับ
โอ้น้ำพริกผัดครับน้ำพริกผัดเป็นน้ำพริกผัดนะครับคือจริงๆอ่ะซันเองไม่ได้คิดเลยว่าจะทำน้ำพริกแต่ด้วยช่วงโควิดมาพอดีด้วยนะฮะก็เลยเห็นคุณยายทำน้ำพริกเราก็ทำกินกันปกติแล้วตอนนี้เราก็เอาไปฝากแถวบ้านเขาเลยบอกเอ๊ะทำไมไม่ไม่ลองทำขายรับออเดอร์แถวบ้านบ้างผมก็ลองทำแค่แถวบ้านรับออเดอร์เขาก็รับไปขายตลาดกันบ้างเงี้ย ตอนนี้มันมีคนแบบทางกรุงเทพแฟนคลับเราด้วยเงี้ยก็สั่งตอนนี้ก็เหมือนจำนวนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นผมคิดว่าลองรับออเดอร์ดีกว่าแล้วทางพี่ฟอร์มก็ทำด้วยผมก็เลยคิดเฮ้ยเราก็รับโตนโตนของเราไงเหมือนแยกกันด้วยก็เลยรู้สึกว่า
คือคือเรารับมาจากที่เดียวกันแล้วก็เอามาจำหน่ายอีกที่หนึ่ง
ใช่แล้วก็นั่นแหละที่เดียวกันว่าเฮ้ยไอ้บ้านี่น้ำพริกผัด
รอเล่นรอเล่นอ๋อเออครับ
ใช่ไม่เหมือนกันนะฮะก็มาติดตามได้ที่เพจผมนะครับน้ำพริกคุณยายซันวงศธรนะครับก็
อ๋อ
ลองไปชิมดูฮะแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามผมนะครับเกี่ยวกับความฮาก็ทาง TikTok เลยครับ TikTok ผมก็เล่นเล่นตลอดเลยซันวงศธรนะฮะ ขอ ฝากผลงาน นะจ๊ะ แม่จ๋า ครับก็ฝากผลงานผมด้วยนะครับ
เอา มีแค่นี้ไง
ถ้าร้องเยอะเขาก็ไม่ไปติดตาม YouTube ยุ้งข้าว
อ๋อให้ไปติดตามต่อ
คือก็จะบอกว่าจำไม่ได้อะแต่ก็แบบปิดหน้าปิดบังไว้ก่อนให้ไปติดตามยุ้งข้าว นะครับก็ฝากติดตามด้วยครับ
ถ้ารักยุ้งข้าวติดตามด้วยนะคร
ถ้ารักยุ้งข้าวติดตามด้วยนะคัะ
บ